ตรงนี้เนี่ยอยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายสักนิดนึงว่าทำไมเครือข่ายของเราถึงมาให้ความสำคัญในเรื่องผักสมุนไพรก้านตอง จนนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ในเครือข่าย ก็คือน้ำสมุนไพรก้านตอง
คือจริงๆแล้วตัวอาจารย์เองเนี่ยนะคะก็ได้มีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวนะคะที่บนดอยวาวีซึ่งสูงกว่าระดับน้ำทะเลค่อนข้างจะเยอะนะคะแล้วดูชาวบ้านแถวนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ
จากการประเมินหรือว่าจากการเข้าไปสำรวจพื้นที่หาคนเป็นโรคมะเร็งน้อยเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งลำไส้มะเร็งเต้านมก้อนที่มะเร็งเอ๊ะทำไมคนไข้มะเร็งไม่ค่อยมีอาจารย์ก็มาคิดเอ๊ะคนไข้ทำไมสุขภาพดีแล้วอาจารย์เข้าไปสำรวจดู
อืม ค่ะ อืม
เขามีผักพื้นบ้านที่เขาทานอยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็คือผักก้านตอง
ค่ะ
อาจารย์ก็เลยเอ๊ะเราก็ลองมาคีย์ข้อมูลดูปรากฏว่าน้องนาเชื่อไหมว่าเมื่อประมาณสัก7
ค่ะอาจารย์
ปีก่อนที่แล้วอาจารย์คีย์ข้อมูลดูปรากฏว่าในเขตภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ค่ะ อืม
ใช้สมุนไพรตัวนี้ในการบำบัดรักษาโรค
อืม
เป็นที่น่ามหัศจรรย์มากอาจารย์ก็เลยเอาละเห็นความสำคัญของสมุนไพรตัวนี้แล้วก็ประกอบกับว่าของไทยเนี่ยมีงานวิจัยรองรับด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์
อาจารย์ก็เลยเอ๊ะเอาละเราก็เริ่มต้นจากงานวิจัยที่มีงานวิจัยรองรับ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือมันปลอดสารเขาเรียกว่าออร์แกนิก 100% น้องนาฏและที่สำคัญตอนนี้นะคะเราสามารถควบคุมการผลิตนะคะโดยเอาสมุนไพรเนี่ยมาปลูกในขอบของเราได้เลยเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะไปดูที่บ้านคุณได้เลยเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ
คุณสมบัติของการผลิตไม่ว่าจะเป็นสารสำคัญต่างๆเนี่ยเราดูแลแล้วก็ควบคุม
อืม
ว่าไร้สารเลยไม่ใช่ปลอดสารนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยธรรมชาติ 100% นะคะ
ค่ะซึ่งผลิตภัณฑ์ในเครือข่ายของเราทุกชิ้นนะคะได้รับอย.และนอกจากนั้นเนี่ยยังได้รับ GMP ด้วยใช่ไหมคะ
GMP ระดับดีเลยนะคะในการควบคุมแล้วก็ดูแลการผลิตเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่พูดถึง GMP แล้วก็อย.เพราะมันน้อยเกินไป
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เรามาเล่นถึง Organic Thailand แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ